สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพรนะครับ นะครับสำหรับช่วงปีใหม่นี้นะครับ ผมก็สิไปซอยงานแต่งงานพี่น้องอยู่ทั้งบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้แวะปั๊มน้ำมันปตท เอ่ออยู่โคราชนะครับซ้ายมือมาทางขอนแก่นนะครับ พี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ ผม โอ้ รถหลายหลายครับพี่น้องครับ รถเต็มเลยพี่น้อง นะครับ ออกตาเช้าครับ ออกตั้งแต่ตีสี่ ยี่แส
ฮะ
ได้ไหม
อะไรนะ
ได้ไหม
ได้
เนี่ย
ได้ไหมล่ะ
รอเพื่อน รอเพื่อน เออ เดี๋ยวไหนก็อยู่นี่
ฮะ
ฮอดใส่เราซุ่มน่ะนะ
ซื้อมาขาหมูก่อน
อ้าวไป คืออะไรครับ
อ่าที่รัก
ปลาคามหมู
เดี๋ยวมันกินไม่ได้
ยังอยู่เลย
ฮะ นี่มัน มันเป็นลาย อุ้ย
มะขามหมู
ตอนนี้มันน่าจะ อันนี้ เอาโลนึงพอละ
เอาโลนึงเขาได้กินเล่นโทษครับ
เออ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
แวะซื้อมะขาม บรรยากาศครับ รถแน่นหลายพี่น้องครับ อืม คนกับเมื่อบ้านเนาะกินหอดบ้านกินหอดซอง ฮะ
แบงค์ยี่สิบ
นี่ครับนี่
ขอใบหนึ่ง
จ้าจ้า ได้ยังอ่ะ
อ่ะ
แค่ยังอ่ะ
ของข้าว
ไปกินข้าว
จ้า
ถามหมู
หาโมงกินข้าว
หาหมองกินข้าว
ขาหมูโดนแล้วนี่
หมูว่าคนก็หลาย
มันไปขับขึ้นลงใส่ผู้คนไปขึ้นสะพานมาน่ะ
เพิ่นให้ขึ้นทางด่วนตัว
มอเตอร์เวย์บ่
มอเตอร์เวย์ยายสอนเพิ่น
บอกว่าไม่ต้องขึ้นนะ
เพิ่นแล้ว
มันมันไปทางชัยภูมิ ถ้าไปชัยภูมิถ้าไปทางนู้นน่ะได้แต่ถ้าเราจะมา เส้นเส้นเส้นอะไรนะ เส้นขอนแก่น
ที่ไม้ขอนแก่น
พิมายอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่ได้มันโค้ง มันอ้อม
อ้าว
แต่ถ้าจะไปชัยภูมิอ่ะได้แต่ถ้าจะมาทาง ทางเนี้ยไม่ได้บอกมันอ้อม
เป็นยัง
ก็อ้อมมา
ไม่เข้าใจ
มันมันมันวนอ่ะมันวนมันไปทางนู้นอ่ะมันไปทางชัยภูมิอ่ะ ถ้ามาทางนี้เขาบอกมันมันวนมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อไม่มันลงก่อนเดี๋ยวล่ะมันลงก่อน
ฮะ ก็รู้แล้ว
ทางด่วนมันลงก่อน
ฮะ
ทางด่วนมันลงก่อนอันฮอดวัดสรพงษ์อีก
มันสิมาฮอดได้ยังไงบ่คันได้ฮอด
ถ่ายยายสอนอยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องพอดีแฟนครับตัวน้อยมาขอถ่ายรูปน้ำสวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
เกินครับ
น้อง Google
อุ้ยมีหยังถาม Google เลย
เออแสดงว่าอีพ่อมักเบิ่ง Google เหรอ อ่า ไป
มาแม่มาแม่มาแม่นะ
ไปร้อยเอ็ดเตวัสดีจ้า
ละเอียดผมอยู่บนท้องครับ
โอ้อยู่พนท้องอยู่บ้านนี้ยัง
วังหมวยวังหมวย
บ่อยู่ไกลกันบ่กับพัตกา
มาตรการดีครับ
ครับ
กะบ่ไกลกันนะครับ มันมาตรการอยู่อีกส่วนหนึ่งของเพื่อ อ๋อเปิดนานนะลูกเปิดนานนะ
เปิดรถอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปไป นะ
มือ
โอ
ขอบคุณครับขอบ้คุณครับ
ยโชคดีนะครับเด้อสวัสดีปีใหม่เด้อ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ที่ดีไม่แห้งจ้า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 
ขอขอถ่ายรูปเลยครับผม
ครับ พี่น้องกินเขาครับเดินทาง
กระดาษอยู่ไหนเหรอ เอาไปไว้ใส่ละเอาถุงกระดาษ เขาแบกให้ติดของไว้แล้ว
ฮะ โอ้ คืออะไรเนาะ พ่อใหญ่ยายสอน ได้ยังหรอพ่อใหญ่
เนี่ยวันที่เขาด้วยแหละ
สิพยายามร้านบ่
พยายามหลาน
โอ้พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานก่อสร้างเหรอจังได
หลานมันแต่งงาน
โอ้เสียงานอยู่
เขาให้เป็นญาติผู้ใหญ่
โอ้อยากผู้ใหญ่หาได้หมอนบ่
เออ
โอ้ยมัน
หมอน
กินง่ายอยู่ง่ายเถอะนี่แม่
ช่วงเทศกาลล่ะเขาต้อง
โอ้ต่างคนต่างกับพักกินคือกันเนาะเออ
ปรับตัว
นั่นน่ะโอ้ยรถหลายๆพี่น้องมากินข้าวพี่น้องครับ ได้ยังกินละไทเฮา เบิ่งเบิ่งเบิ่งกันน่ะเบิ่งกันน่ะคุณแตน
หมูทอด
ได้ยังกินสวัสดีค่ะ
มาเด้อ
คุณตายเออน่ะโอ้ย
อ่า พี่น้องนี่ พี่น้องนี่ของแซ่บเป็นตอนเลย
ของแซ่บ ปา
เป็นตอนเป็นตอนเลย
ดแจ่วบอง
มาเด้อมากินของกันพี่น้องในปั๊ม
ปิ้งทอดปลาบ่
เอานี่ให้แล้วกันเพราะว่านี่มันจะมีหมูทอด
ปิ้งหมูข้าวเหนียว
อันนี้ฝีมือคุณนายบอก
เหมาะสำหรับเดินทาง กินแล้วแน่นเปี้ย
มาไปมา
อ่าพี่น้องกินข้าวลงกันเด้อวันนี้เด้อ อยู่ไงกินไงอ้าว บรรยากาศกำลังดี
ประหยัดตังค์
ฮะ
ประหยัดตังค์
อากาศก็หนาวพอดีเนาะเย็นสบายเนาะ มาพี่น้องกินข้าวเด้อวันนี้เด้อ
เออข้างล่าง
เริ่มมา
โอ้ดีนะ เอามาสิโอ้
คุณนายกินปลาแดก
อาจารย์เลยเด้อเขา
มึงคุณนายสิประแดกเลย
มาเที่ยวพี่น้องมาเที่ยว
หนูเยอะจะออกมากินอะไร นี่นี่ ถ้าไม่เจอคนไม่ดียังไงล่ะ
เด้อเขาเด้อพี่น้องเด้อ
เอทีเอ็ม
นี่อยู่ใส่คะ กินข้าวพักกินข้าวอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
เขามาสิกล้ากิน เอ้ยคน
บ่
ฮะเขามาสิกล้ากินปลาแดก
อื มจำเจียว
โอ้ย
นี่เรามันสิกล้ากิน โอ้
ยาอะไร
ย แต่งตัว
มาพี่น้องเขา
มื้อนี้เขาแต่งตัวคุณนายเด้ จำเลย
คุณนายกินข้าวกับปลาแดก
บ่แม่นยายแจ๋วอยู่บ้านเด้
มามา
เอาเดี๋ยวเราขีดเป็นต้นไว้ให้นะ
ยายสอน ปลาจิกปลาแดกไหมคน
โอเคครับ
มาเด้อพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เออดีจำบ่คักเลย
เอา แซ่บบ่คะปลาแดก
มาผู้สาวกินเขา ยิ้มปุ้ยๆ
เดี๋ยว เอากระดาษทิชชู่มาห่อแบบ
นี่พี่หนูก็มี
คุมแบบไงมันไปใส่หวะ เนี่ย
พอมาหอดครับพี่น้องครับ
ครับกิน
พวกเราทำอะไรกัน
ฮะ
กินยังบ้านี่ป้า ฮะ
เนี่ยก็ แคป
โอ้ เออ
ครับ
ว่าสิไปกินก๋วยจั๊บ ร้องไห้มาลูก
อันนี้ปูปูนะไอปู ปูพุดบอก ปูพุด อันเนี้ยปูพุดเอาเป็น
นี่เลยป่านี้ ยามใดหยิบซอกขึ้นสี
ส้มผักแซ่บแซ่บพี่น้อง
น้ำตาเมื่อโซโก
ปลาร้าเมื่อเช้าฉีกปลาร้า ตอนบ่ายกินส้มผัก
มือเอื้อนไปขุดเด้อมือเฮือมือเฮือ
มื่อนี้มื่อนี้เอากินก้อนมือมือเฮ้อ
เออมือเฮือไปขุดปูเดี๋ยวสิพาพี่น้องลงทง นะครับ หอดบุรีรัมย์ครับผม ลำไปมาด มางานมางานแต่งหลาน
แตงบอก
พี่น้องครับเบิ่งท้องฟ้าครับผม หลังจากกินปูแล้ววันนี้ก็ไปกินก๋วยจั๊บประสันวันนี้เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย งามงามไหมก็ล่ะ
เนาะ
เอ้ย เป็นตะแรง
เออ
มันหนาแรงเนาะท้องฟ้ายามแรง โอ
คือแบบปุย้นุ่นนี่เนาะ
เออ
ตอนเขาขึ้นเครื่องไหม
งามงามงาม
นะ
ท้องฟ้าสวย ไปพี่น้องครับ เอออาคารแบบนี้เป็นอะไรเป็นของหมู่บ้านเนาะ
งามเนาะ
คือกันหลายบ้านเลยของ
อืมมันมันเป็นคือกันบ่
เป็นที่ยัง โอ้ยคำแม่นบ้านเฮากับมอง ศาลากลางบ้านนั่นแหละ
เออ
ที่ชุมนุมกันประชุมกัน
ห้อง ห้องประชุม
จะหนาวไว้เนาะ โอ้วัด
โอ้เป็นตะกุดปูแต่นี่แม่นี่แม่นี่แม่
วัด คือหนึ่งเบิ่งวัดอยู่น้ำจิกดปูอยู่